สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ ครับ อยู่กับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ กับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส หนึ่งที่ล่ะ ร้อยคนนะหนึ่ง ติดคู่ครับ แต่ว่า ห้าสิบขึ้นไปแล้ว มีรถใหญ่ครับ มีรถใหญ่ก็ จะสบายนะ อันนี้น่าจะเอามาไถครับ <laughs> เรียบร้อยเลย อยู่กับคนโบราณครับ คนโบราณจะดึงครับ <laughs> มีรถใหญ่ครับ ไม่กลัวครับ โอ้ รถใหญ่ครับ ยังกะ เขาตามหาโจอยู่เด้อ มีคนนำหา
บ่
อืม
นำหายัง
นำหาโจ เขาโจว่าโจเป็นคนโบราณเลย โอ้
ก็คือคนโบราณเนาะ
เรื่องชัย เรื่องชัยการเกษตร เดี๋ยวหามุมกันครับ อ่ะ ร้อยแปดจะทำงานแล้ว นี่ครับมีรถใหญ่ต้องมีใหญ่กว่าครับ มันลื่นนะ ถ้าเป็นรถรถรถ แอล ห้าสิบ ก็จะขึ้นครับรุ่น L อ๋อ วันนี้ปลาใหญ่มาดึงเองนะครับ เอารถออกเนี่ยเขาเกียร์หน่อยก็ได้ โอ้ นิ่มๆเลยครับ หอดซะมาได้ดึงโอ้ย รถใหญ่ครับสบาย เรียบร้อยครับ ว่าคนดึงก็ขึ้นเด้อมาหัน นี่วะตัวติดก้อนนี่
เลยล่ะ
เดี๋ยวจะลากผ่านครับน่าจะ เอ็ม ห้าพัน ติดก่อน เอ็ม ห้าพัน ติดก่อน คันนี้ก็คันแรกๆของบ้านเลยนะ ตัวนี้ไม่รู้กี่หมื่นชั่วโมงเลย
ได้กัน
เดี๋ยวผ่านครับ อ่ะเดี๋ยวจะดึงหางครับ ลากหางของ ห้าพัน ขึ้นไปเก็บกัน นี่รถใหญ่ครับไม่กลัวครับสลิงยาวครับ นี่แหละครับไป รถใหญ่ครับรถใหญ่มันไถนาน้ำลำบากเลย เดี๋ยวนี้รถไถเดินตามแทบไม่มีครับพี่น้อง ตอนนั้นมาดึงครับอยู่ตรงนี้ครับขึ้นง่ายเลย มันนี่อยู่ข้างใน งานนี้ต้องรถไถเดินตามเท่านั้นครับ รถใหญ่หมดสิทธิ์แล้วถ้าติดแบบนี้ ดึงทำไมโอ้ย อ่าเดี๋ยวจะดึงครับดึง อ่าคลิปนี้เป็นคลิปเรียลไทม์ครับไม่มีการตัดต่อ นี่รถใหญ่มันโอ้มีรถใหญ่ทำไงก็ง่ายครับ อืม ก็ลองดูครับสิบหกเกียร์ครับ เรียกได้ครับ อืม ไปรถนี่ ปีนห้องปีนใส่ไปรถพี่น้องเออไป ปีนห้องมาเลย อืม เราต้อง เกาะใหม่ อืม แถวนี้มันอาดินทรายครับ ติดง่าย ดินทรายปนเหนียว ดินร่วนปนทรายติดง่ายครับ ปีก่อนๆที่รถไถเจ็ดสี่เจ็ดอยู่นู่นครับไกลๆนู่น ร้อยแปด ไปไหนไม่ได้เลยครับจอดอยู่ทั้งวันเลย นี่ครับร้อยแปดแถวนี้มีคันเดียวครับเอ่อมีคันหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นตู้แอร์แต่คันนี้ ใหม่ป้ายแดงครับเพิ่งหมดงวดไป ปีสองปีที่แล้ว รถไถสามคันครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขึ้นหมดแล้วล่ะเหลือแค่ผานเนี่ย เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้มาไม่ทันครับ อ่า เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ